สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกันกับช่องน้ำหวานปั่นนะคะ พบกันกับน้ำหวานอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานก็มีสูตรโปรแกรมนะคะของเว็บตามใจเบ็ดนะคะ อีกแล้วนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสล็อตนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเนาะที่จะทำให้เราเล่นเกมนะคะได้ง่ายขึ้นเนาะโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นเปอร์เซ็นต์บอกนะคะว่าเกมไหนแตกดีนะคะ เกมไหนโดนบ้างนะคะ ในช่วงจังหวะเวลาไหนเนาะนี่นะคะจะเป็นเปอร์เซ็นต์บอกนะคะ น้ำหวานนะคะจะมาเล่นที่ค่าย PG เนาะขอเล่นเกมนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวหาเกมก่อนแป๊บหนึ่งนะคะว่าอยากเล่นเกมไหนนะคะ เปอร์เซ็นต์มันแตกดีเนาะ เจอแล้วนะคะ เล่นเกมนี้ดีกว่านะคะ 98.96% นะคะ Fortune OX นะคะออกนั่นเอง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เข้าสู่เกมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อนๆ รอสักครู่นะคะ อาจจะเป็นที่เน็ตของน้ำหวานกันละกันนะคะ มันอาจจะช้านิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเข้าสู่เกมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอัตราการจ่ายนะคะ ของสัญลักษณ์ในแต่ละสัญลักษณ์กันก่อนนะ ว่าเขาจ่ายกันยังไงเนาะ สัญลักษณ์ Y นะคะ จะจ่ายสูงสุดเลยนะคะ 200 นะคะ อันดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นก้อนเงินนะคะ 100 นะคะ หีบเงินนะคะ 50 นะคะ ถุงเงินนะคะ 50 นะคะ อั่งเปานะคะ 10 นะคะ ส้ม 5 นะคะ แล้วก็ดอกไม้ไฟอันดับสุดท้ายก็ 3 นะคะ โอเค สัญลักษณ์ Y นะคะ แทนได้ทุกสัญลักษณ์เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอันดับต่อไปเลยนะคะ จะเป็นฟีเจอร์วัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ ในระหว่างการหมุนใดก็ตามนะคะ จะมีโอกาสเริ่มฟีเจอร์วัวแห่งโชคลาภขึ้นแบบสุ่มระหว่างที่เพลาหมุนอยู่นะคะ หรือว่าในระหว่างฟีเจอร์วัวแห่งโชคลาภนะคะ เพลาที่1นะคะ แล้วก็เพลาที่3นะคะ จะสามารถใช้สัญลักษณ์ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็เพลาทั้งหมดนะคะ จะหมุนจนกว่าจะชนะรางวัลนั่นเองนะ ตามตัวอย่างด้านบนเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะจะเป็น คูณ 10 ตัวคูณนั่นเองนะคะ เมื่อสัญลักษณ์นะคะ 1 แบบนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ Y นะ ยึดตำแหน่งบนเพลาทั้งหมดนะคะ ก็จะคูณเงินรางวัลนะคะ ด้วยคูณ 10 นั่นเองนะคะ โอกาสชนะนะคะ สูงสุดเลยนะ ถึง 2,000 คูณนะคะ ของจำนวนเงินเดิมพันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นลายเดิมพันชนะรางวัลนั่นเองนะคะ ส่วนมากนะคะที่น้ำหวานดูเนาะก็จะมีแนวนอนทะแยงซ้ายทะแยงขวานะคะ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ มาดูกันนะคะว่ามันจะแตกจริงตามที่เปอร์เซ็นต์บอกหรือเปล่านะคะ อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอปรับ bet ก่อนแล้วกัน เป็น bet 5 บาทแล้วกันนะคะ ก็ขอหมุนไปเองก่อนแล้วกันนะคะ สัก 2-3 รอบเนาะ เผื่อว่ามันจะแตกนะ แตกไหม โอ้โห วายมาเกือบแตกคูณ10เลยไหมเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเปิดหมุนเทอร์โบนะคะ เราก็จะไปเปิด auto เนาะ สัก10รอบก่อนแล้วกัน มาดูซิว่ามันจะแตกไหมนะ โอ้โห ได้5บาท มาไหม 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 โอ้โห ไม่มานะ ได้3บาทนะคะ เดี๋ยวขอไปปรับ bet แล้วกันนะคะ เอาสัก bet ละ10บาทแล้วกันนะคะ ก็จะไปเปิดหมุนสัก30รอบเนาะมาดูกันนะคะว่ามันจะแตกไหมนะ โอ้โห ไม่มาวายมา โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ มาไหม มาไหม โอ้โห วายมาตัวเดียวได้9นะคะ โอ้โห โอ้โห คูณ10นะคะ ได้รางวัลก้อนโตมานะเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่ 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 โอ้โห ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ รางวัลเมกะมาด้วยนะ ถึง500ไหมนะ มาลุ้นกัน โอ้โห รางวัล super mega นะคะ ได้มา500บาทนะคะ ขอบคุณบัวทองด้วยนะ ไปหมุนต่อเลยนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ 30 รอบนะคะ ที่เราตั้งไว้นะเมื่อกี้ มาอีกไหม มาอีกไหม อุ้ย จะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะ คูณ10มาได้ไหม โอ้โห ไม่มานะ ไปเรื่อยๆ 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 ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ เทคนิคการเล่นของน้ำหวานเนาะ ก็จะปรับ bet ขึ้นปรับ bet ลงนะคะ เพื่อที่จะให้มีเปอร์เซ็นต์ในการแตกดีนะคะ แค่ไม่กี่นาทีนะคะ เมื่อกี้น้ำหวานก็ได้กำไรมาตั้ง600 บาทเลยนะเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณโปรแกรมสูตรด้วยนะ ที่ทำให้น้ำหวานตัดสินใจเล่นเกมนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เกมนี้นะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ โอ้โห หมดรอบแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานก็พอก่อนแล้วกัน ก็เป็นที่น่าพอใจมากเลยนะคะ แค่ไม่กี่นาทีเอง ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะ อยากได้โปรแกรมสูตรตัวนี้นะคะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามีสูตรแจกฟรีนะคะ ก็ทักมาขอกันได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเว็บเดียวกันกับน้ำหวานเนาะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้ทำการสมัครมาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานก็ต้องไปก่อนแล้วนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นเกมไหนนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเกมไหนน่าเล่นแตกดีนะคะสำหรับโปรแกรมสูตรตัวนี้นะคะ ไปแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ